สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางธัญรักษ์บุญทองเตจรัตน์มาจากศูนย์ศีลธรรมจังหวัดกระบี่นะคะในความประทับใจที่ดิฉันมาร่วมในโครงการนี้คิดว่ามาจากเราได้เป็นผู้ประสานงานของวัดแต่ละวัดเพื่อมาอบรมอุบาสิกาแก้ว และก็ในการอบรมครั้งนี้ทำให้เรากับตัวแทนของวัดได้ร่วมกิจกรรมด้วยกัน ได้รู้จักกัน ได้คุ้นเคย และก็คิดว่าในโอกาสนี้หากมีการประสานงานหากมีโครงการดีๆ เกิดขึ้นอีกครั้ง ดิฉันคิดว่าในการประสานงานไปแต่ละวัดก็จะได้รับการร่วมมือ และก็คิดว่ามันง่ายขึ้นในการทำหน้าที่ต่อไปค่ะ ดิฉันขอบพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยที่ให้โอกาสลูกๆได้ทำโครงการดีๆในครั้งนี้ และก็ลูกขอให้หลวงพ่อธรรมชโย หายป่วยและมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เพื่อทำงานพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปค่ะ